วันนี้ผมจะมาสอนสร้างฟาร์มหินนะคะ ซึ่งวิธีการสร้างก็ให้ทุกคนเป็นโหมดครีเอทีฟแบบนี้ก่อน ผมจะบอกก่อนครับว่าสามารถสร้างทั้ง Java และ Bedrock ครับ ซึ่งวิธีสร้างก็เหมือนกันนะครับ สร้างง่ายๆเลย ให้เอาบล็อกอะไรก็ได้มา1อันครับ แล้วก็ ใบไม้ครับ แล้วก็ใบไม้ชนิดอะไรก็ได้ครับ เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ น้ำครับ แล้วก็ลาวา อีกอันหนึ่งครับ ให้ทุกคนสร้างแบบนี้ครับ เคลียร์พื้นที่โล่งๆเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ให้วางบล็อกแบบนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้ความกว้างมันมีอยู่3บล็อกนะครับ แบบนี้ แล้วก็ ให้วางบล็อกขั้นตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ให้วางใบไม้ แล้วก็วางน้ำตรงนี้ แล้วก็ ใส่ลาวาตรงนี้ไปได้เลย แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้เป็นบล็อกแบบนี้นะ ไม่แนะนำให้ใช้เป็นบล็อกไม้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลาวาเผา ผมจะไม่ให้ใช้เป็นบล็อกไม้ ผมไม่แนะนำนะ งั้นบล็อกไหนที่ผมแนะนำก็คือบล็อกหิน ก็คือบล็อกหินนะคะ คือบล็อกหิน ให้ทุกคนสร้างบล็อกหิน สร้างแบบเดิมเลย สร้างแบบนี้นะ ให้มันมีความกว้าง3บล็อก ชินเยอร์ แบบนี้นะ ถ้า2บล็อกอย่างนี้ไม่ได้ครับ ก็เป็น3บล็อก ความกว้าง1 2 3แบบนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกขั้นตรงกลาง ก็ตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ น้ำ แล้วก็ตรงนี้วางเป็นลาวา แล้วก็ให้เอา ที่ขุดมาครับ แล้วก็ให้เอาที่ขุดมาครับ ที่ขุดจะเยอะแค่ไหนก็ได้ครับ แล้วก็ทุกคนปรับเป็น survival ได้เลยเพื่อฟาร์ม แบบนี้ก็เป็นฟาร์มหินที่เสร็จสิ้นแล้วครับ เราสามารถทำหินได้ไม่จำกัดเลยนะครับ
อันนี้
แต่แบบนี้มันอาจจะ ลำบากนิดนึงก็เราต้องกดที่เมาส์ค้าง
ค่าสอบ
ให้คนไปที่ setting แล้วกดแบบนี้ ให้ทุกคนไปที่ setting
ถูกครับพี่
แล้วก็เลื่อนหา
9,000เลย
ปรับเป็นภาษาไทยก่อนได้ไหม
คนละครึ่งทางแล้วกัน
ถ้าทุกคนอยากรู้นะครับให้ปรับเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ
อะไร ทีเนี้ยดูละครเราหน่อยครับตู้ยังครับ
กำลังเลื่อนหาภาษาไทยดู นี่ไง
น้องโฟ คุณแม่ถีบคุณพ่ออ่ะ น้องโฟ น้องโฟช่วยพ่อด้วย เมื่อกี้คุณแม่ถีบคุณพ่อ
แม่เป็นคนไฟ แม่เป็นคนไฟด้วยเลย งั้นคนมาตั้งค่าตรงนี้การถอยหลัง ให้ปรับเป็นเลข1แบบนี้นะครับถ้าปรับเป็นอันนั้นแล้วเราจะไม่สามารถกดแบบนี้แต่ถ้าเรากดเลข1กดค้างแบบนี้ กดค้างแบบนี้ได้ครับ คุณสามารถเอาอะไรก็ได้มาทับปุ่มนี้ซึ่งผมจะใช้เป็นปากกามาทับแล้วกัน อ่ะปากกาไม่ได้ ทุกคนสามารถ AFK แบบนี้ได้ตลอดเลยนะครับ แต่ขอแค่ตรงนี้ต้องมีใบไม้อยู่นะ อย่าลืมนะ ถ้าคนตกลาวาแบบนี้ให้รีบหาน้ำโดยด่วน ถ้าทุกคนอยากเห็นฟาร์มนี้อยู่ตลอดนะครับ ให้ทุกคนกด F3 ให้ถ้าเป็นเวล็อกอ่ะให้กดเปิดตรงแสดงพิกัดด้วยนะครับ แบบนี้นะ ให้ทุกคนกดทีขึ้นมาอีกครั้ง ผมใช้โอ๊ย ไม่เป็นไร ให้ทุกคนจดพิกัดไปเลยครับ26 64 64 แล้วก็63ซึ่งเป็นพิกัดของผมนะ ผมไม่ได้บังคับนะครับ แบบนี้ก็คือแบบที่ถูกต้องครับในการสร้างฟาร์มนี้แบบง่ายๆเลย ทุกคนอาจจะทำได้ ช่องว่างตรงนี้เป็นช่อง AFK แล้วกดตรงนี้มันก็จะไม่ได้แล้วนะ ถ้ากดเลขหนึ่งจะสามารถทุบบล็อกได้ตามปกติ เพื่อให้ทุกคนไปที่ setting ไปที่การควบคุมการตั้งค่าปุ่ม ทำลายให้กดตรงนี้ กด reset มันก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมแล้ว มันการกด มันก็จะเหมือนเดิม ตอนนี้ผมกด แบบนี้มิก็เป็นวิธีการถูกต้อง คลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับช่องนะครับ บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ กด sub กดไลค์ให้ช่องกับ Artist Lock Minecraft ด้วยนะครับ บ๊ายบาย 9 4 9กว่า